สวัสดีครับ องศาแบทแมน วันนี้องศาจะไป staycation ที่ Sofitel ที่สุขุมวิทนะครับ จะเป็นยังไงคอยติดตามชมกันด้วยนะครับ ก็นี่นะคะมี อันนี้คือล็อบบี้นะคะนี่ นี่นะคะ ตรงนี้ก็คือทางเข้าตรงนู้นนะคะ
Very tired today.
ก็สวยงาม
Later I go for
จะพาไปดู เมื่อกี้คืออะไรเราไม่ได้ไปดู
Thank you. Sorry.
อ๋อเป็นอะไร <laughs> ฮัลโหล ก็นี่นะครับ เรากำลังจะเช็คอินเสร็จ โอเคเดี๋ยว เดี๋ยวไปเจอกันบนห้องเลยได้เลยนะครับ บ๊ายบาย ก็นี่นะครับ นี่เราได้คีย์แล้ว เดี๋ยวเราจะสแตมป์นะครับ อ่ะได้แล้ว นี่ครับเรากำลังจะขึ้นไปนะครับ ชั้นยี่สิบเอ็ดครับ ตอนนี้ชั้นอะไรแล้วครับ เดินไปที่ห้องชั้นยี่สิบเอ็ดนะครับ โอ้โหทุกคน เมื่อกี้ผมขึ้นมานะครับ หูอื้อมาก สูงจริงๆชั้นยี่สิบเอ็ด ห้อง ห้องนี้นะครับ สอง หนึ่งศูนย์หนึ่งเอ้ยหนึ่งศูนย์ครับ โอเค นี่ได้แล้วแป๊บนึง โอเคสวยมากทุกคน นี่ถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้ว อ่ะบัตรครับ นี่นะคะก็เดินเข้ามาแล้วนะคะทุกคน ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะมีตู้นะคะมีบาร์โลมี มีอะไรอีกนะ อ๋อมี ไม้แขวนเสื้อนะคะ เอ๊ะขอดูตู้นี้ อ๋อมีตู้เซฟนะครับโอเค อันนี้ไฟฉายนะครับ อันนี้ล่ะ อ๋อมีเตารีดนะครับ อ๋อ โอเค นี่ เตียงของเรานะคะ ยี่ฟู อันนี้คือเจ้าของวันเกิดนะคะ นะครับ แล้วก็มีที่ทำงานที่ให้ทำงานนะคะ นี่มีโต๊ะเครื่องเขียนด้วยมีลิ้นชัก อันนี้คือ โซนทีวีนะคะเราจะใส่เทปก็ได้นะคะ นี่ เดี๋ยวจะ มีเครื่องทำกาแฟด้วยค่ะนี่นี่มีอะไรไหมอ๋อ อ๋อมีน้ำมีกาอ๋อมีกาแฟด้วยนะครับ ที่เปิดที่เปิดขวดใช่ไหมครับ อันนี้ก็แก้วนะครับ ว้าวของชอบ Pringles โอเคเปิดนะครับ อ๋อก็จะมีน้ำ น้ำส้ม ที่เมื่อกี้นะครับคือที่เปิดเบียร์นะครับ ห้องน้ำ โอเค นี่นะครับก็จะเป็น รูปปั้นนะครับ แล้วก็อาบอาบน้ำนะคะที่นี่มี bubble ball ด้วยนะครับ นี่ แต่ยังเขายังไม่ได้เอามาให้นะ และอันนี้ ก็เป็นโซนของ ที่แปรงฟันหรือว่าล้างมือนะครับได้หมดแล้วก็เป็นสบู่นะครับ และ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเอาไว้เสียบพวกเตาเอ้ยไม่ใช่เอ่อไดไดไดเป่าผมหรือเปล่านะครับ อันนี้ไม่มีอะไรนะครับเอาไว้เก็บของ อันนี้ก็ ทุกคนอาจจะคิดว่าดึงนะครับแต่อันนี้มันคือเอ้ยทุกคนอาจจะคิดว่าผักนะครับแต่อันนี้มันคือดึงนะ นี่ก็จะ เป็นชักโครกครับ นี่ครับแล้วก็มี โอ้ย มันไม่มีที่ให้เด็ดอึช อึช สักครู่นะครับขอเอาผ้าออกก่อน ได้ไหม โอเคได้แล้ว ก็จะเป็น นี่นะครับมีชามี big shower ด้วยนะคะ โอเคนี่เป็นแบบนี้เลยมีสบู่ด้วย เราได้เค้กแล้วก็ได้ welcome fruit แล้วก็มีขนมด้วยนะคะ และตรงนี้เราจะมาให้ดูวิวกันเลยนะคะ นี่ นี่เห็นสระว่ายน้ำไหมครับ หรือว่าคนละที่กันแล้วสระว่ายน้ำของเราอ๋อนี่นี่เจอแล้ว นี่นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเรานะครับเรากำลังจะมาทาน afternoon tea ครับตรงนี้คือโซนขนมนะครับมีผลไม้ด้วยนะคะนี่นะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นโซนขนมหมดเลยนะคะ เราไปดูโซนอาหารกันนะครับ นี่นะครับมี อาหารกลางวันขององศามาแล้วครับ นี่เลยครับ เป็นแซนด์วิชกับน้ำส้มนะคะ เราจะไปว่ายน้ำกันนะคะ ตอนนี้เราถึงสระแล้วนะคะ เราจะไปทานข้าวกันนะคะ แต่ทานนัดทานข้าวไว้หนึ่งทุ่ม แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงหนึ่งทุ่มเลยเราจะไปเล้ากันก่อนนะคะ ตอนนี้นะครับเรากำลังจะไป บาร์แล้วนะครับ ก็ชั้นสามเอ็ดเหมือนเดิมที่เราจะไปกิน afternoon tea นะคะ
ไม่ใช่ afternoon tea
เปล่าก็ที่เราไปกินในบาร์ ตอนนี้เราถึงบาร์ เอ้ยไม่ใช่ เออบาร์ บาร์แล้ว บาร์แล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวจะให้ชมบรรยากาศเลยนะครับอ๋อโอเค
โอเคได้เลย
มีสลัดด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้คือพวกข้าวโพดแล้วก็ผักนะครับ นี่ก็จะเป็นอาหารหมดเลยนะครับ แต่ไม่ใช่อาหารที่เรากินนะครับ อันนี้คือแบบรองท้องไว้ก่อนนะ อ๋อ อันนี้ก็เป็นแฮม นะครับ อันนี้ชีส โอ้ ของโปรดองศาเลย องศาขอด้วยได้ไหมอ่ะ ขอเลยนะ หยิบ นี่มุมโปรดองศาเลยครับ องศาอยากกินนักเก็ตมากเลย มาแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปกินอาหารข้างบนแล้วนะครับ เพราะว่านี่ใกล้หนึ่งทุ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวขอเช็คเวลาแป๊บนึงนะคะ หนึ่งทุ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเลย ครับ เดี๋ยวเราจะไป ขึ้นไปแล้วไปชมบรรยากาศกันเลยนะครับ
ดีจริง
ก็นะครับ นี่เรากำลังจะขึ้นแล้วนะครับ นี่นะครับขอขึ้นกัน อ๋อโอเค อ่าเรากำลังจะขึ้นแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะให้ไปชมบรรยากาศกันเลยนะครับ นี่ถึงแล้ว ตามมากันเลยนะครับ มาเรากำลังจะขึ้นไปกินห้องอาหารเบลก้ากันเลยนะคะ ตามมากันเลยนะครับ นี่ สวยมากเลย เนี่ย อยู่นี่นะคะ นี่ ถึงห้องอาหารกันแล้วนะคะ นี่ก็จะ เป็นห้องอาหารที่บอกไปเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ชมบรรยากาศได้เลยนะคะ ก็คือห้องอาหารสไตล์เบลเยียมนะครับ อยู่ชั้น สามสิบสอง rooftop สวยวิวสวยมากเลยครับ ตัง complimentary มาแล้วครับ นี่เลยค่ะ มีสาวด้วย นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปกิน breakfast กันเลยนะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะไปทานอาหารเช้ากันนะครับ อาหารแล้วนะครับ คือห้องชีสนะคะ ต้องกินอาหารเช้าก่อนนะครับ น้ำกันนะครับ เรากำลังจะกลับบ้านแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้องศาแบทแมนด้วยนะคะ สวัสดีครับ ชาไทย
อ่าชาไทยไหมลูก
ชาไทยก็ได้
หรือเอาทุกรสลูก